เปิดไมค์แล้วใช่ไหม เจริญพรนะฮะ ต้องบอกสวัสดีใช่ไหม ได้ยินเสียงไหมครับคอมเมนต์หน่อย มาถึงก็เจริญพรเลยทีเดียว อ่ะ สวัสดีนะครับทุกคนคุยกันนิดนึงนะฮะเดี๋ยวช่วงค่ำๆเขาจะมี เอ่อคาราโอเกะร้องพงร้องเพลงกัน ก็จะไม่สะดวกในการที่จะ ที่จะไลฟ์นะฮะ ก็คุยกันตั้งแต่ตอนนี้เลย เป็นไงกันบ้างฮะมาแชร์ลิงก์กันหน่อยนะฮะ ก่อนวันสิ้นปีเนาะแม่เอ่อหนูไหนข้างหลังถังขยะลูกตรงครัวเอาหลบให้หน่อยดิ ตรงมุมตู้เย็น ขอนิดนึง อ่ะอยู่บ้านแล้วก็ไลฟ์ได้แล้วฮะ สวัสดีค่ะคิดถึงพี่หมวยบอกคิดถึงพี่หมวยพี่หมวยจันทนาบอกว่าคิดถึงจังเลย ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย <laughs> เอาออกได้ยังลูก ขอบใจมากจ้ะ อ่ะยังไงกันบ้างฮะวันนี้ สวดมนต์ข้ามปีไหมหลายที่ไม่ได้จัดเลยอะ หลายที่ไม่ได้จัดสวดมนต์ข้ามปีเนาะ ก็สวดบ้านใครบ้านมันไปนะฮะเป็น new normal ไป นะฮะ เพื่อลด ความเสี่ยง ในการที่จะติดโควิดนะฮะ ก็เห็นใจมากเลยนะหลายที่ก็มีประกาศก็ เอาความปลอดภัยไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะช่วงนี้ เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลังเอาความปลอดภัยไว้ก่อน นะฮะ ชอบน้องตะมากเลยนะฮะน้องตะจัดจัดกล้องได้แบบไกลมาก ไกลมากแม่ขยับเข้ามาอีกนิดนึงฮะ <laughs> ขยับเข้ามาตัดขอบตู้ไปเลยจ้ะ สวัสดีค่ะแม่ <laughs> มีคนบอกสวัสดีค่ะแม่ นะฮะเสียงพงเสียงพุก็เริ่มมานะฮะ <laughs> ปีใหม่ทีก็คึกคืนกันทีนะฮะหลายคนก็ อะไรอ่ะมันก็อยากจะเนาะอะไรเป็นความทุกข์ความโศกความเศร้าอะไรเราก็อยากจะ ทิ้งกันไว้ที่ปีเก่าก็แล้วกันไม่ต้องเอามันไปด้วยนะฮะอะไรที่เป็นสิ่งที่มันทุกข์กายทุกข์ใจ นะฮะ ที่มันเป็นความไม่ แช่มชื่นสดใสก็อ่าอย่างนี้แหละอ่าโอเคอย่างนี้แหละน้องตาที่มันเป็นความไม่แช่มชื่นเบิกบาน นะฮะไม่เป็นความไม่สดใสเราก็ทิ้งมันไว้ นะฮะ เอฟกุญแจมือสีทองค่ะอันไหนฮะกุญแจมือ <laughs> ไม่มีน้องก้อยเขาดาวที่ไหนอ่ะ เขาดาวที่ไหน เขาดาวแล้วนะแล้วเมื่อไหร่เขาจะมีเธอ <laughs> วันนี้ก็เขาดาวแล้วนะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เขาจะมีเธอ บ้านหนุ่มโสดนะฮะ เอ่อตอนนี้ต้องการแม่บ้านนะฮะ <laughs> เฮ้ยไปเตะมันโดนไอ้ไอ้นี่หรือเปล่าเมื่อกี้ อ่ารับสมัครแม่บ้านนะฮะ <laughs> ห้องนอนของคนจนๆนะฮะ จะมีใครสนคนจนอย่างเรา สวดในบ้านก็ปลอดภัยค่ะใช่ครับสวดในบ้านแล้วกันเนาะ อืมสวดในบ้านดีกว่า บ้านใครบ้านมันใครอยากสวดมนต์ใครที่ชอบบรรยากาศแบบว่าอยากให้มันข้ามปีโดยความที่รู้สึกว่าจิตใจแช่มชื่นสดใสวิธีการสวดมนต์เป็นเป็นวิธีการหนึ่งนะฮะที่ที่เอ่อแนะนำ นะฮะแต่ถ้าใครอยากแบบสนุกสนานอยากจะแบบ ปาร์ตี้นะฮะอยากจะอยู่กับคนรักอยากอะไรเนี้ยฮะก็ไป feel หนึ่งก็ได้ทั้งสอง feel นั่นแหละฮะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ก็ถ้าเป็นแบบคนพุทธเราก็ คลองกายคลองใจให้ดีนะฮะรักษาสติให้มั่นคงโดยเฉพาะหลายท่านที่ต้องเดินทางหรือว่าที่ต้อง เอ่อฉลองปีใหม่แล้วต้องกลับไปทำงานก็อยากจะให้สดชื่นทั้งกายทั้งใจไปพร้อมๆกันนะฮะ ชาร์จพลังกายแล้วก็ชาร์จพลังใจด้วยให้มันเต็มที่นะฮะจะได้ไป รุยกันต่อที่จริงปีใหม่ปีเก่าเหมือนกันไหมฮะก็เหมือนกันเพราะว่า มันต่างแค่วันเท่านั้นเองนะฮะในความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าปีใหม่ปีเก่ามันก็เหมือนกันแล้วแหละแต่ว่าการที่มันมี เทศกาลทีหนึ่งเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นอะไรที่มันย้ำเตือนเราว่าวาระพิเศษมาถึงแล้ว สำหรับเรา นะฮะเหมือนปีใหม่มันก็ย้ำเตือนว่าหมดไปอีกปีหนึ่งแล้วนะ นะฮะถ้ามันไม่มีวันหรือไม่มีเทศกาลเลยบางทีคนมันลืมมันใช้ชีวิตแบบไหลตายอะ ไหลแต่ยังไม่ตายแต่ก็เหมือนไหลตายคือใช้ชีวิตแบบสังกตายไปวันๆอะไรเงี้ยมีเทศกาลทีมีอะไรทีมันก็คอยย้ำเตือนเราทีหนึ่งว่า ถึงวาระอีกแล้วนะถึงวันครบรอบอีกแล้วนะถึงวันพิเศษโดยเฉพาะวันพิเศษที่เราควรที่จะแชร์ลิงก์มันกัน กับคนที่รักเรากับครอบครัวของเรากับญาติพี่น้องของเรานี่มันสำคัญมากสำคัญตรงนี้แหละฮะทุกเทศกาลมันสำคัญตรงนี้ว่าเราได้ใช้เวลาในช่วงพิเศษกับคนที่พิเศษสำหรับชีวิตเรานะฮะชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานไปทั้งชาติแล้วตายไปอย่างไม่มีความสุขนะฮะงานเป็นเรื่องหลักนั่นแหละฮะสำหรับชีวิตนะฮะชีวิตมีค่าเพราะมีการงานนะฮะมีเงินก็เพราะมีงาน นะฮะแต่ว่า งานอย่างเดียวก็ไม่ได้ฮะ มันก็ต้องมีแบบนี้บ้างมีโอกาสพิเศษพิเศษวันนี้ ผมก็พิเศษนะฮะรู้สึกว่าจะมีหมูหันด้วยวันนี้ <laughs> <laughs> อะไรไม่มีไม่มีอะไรที่พิเศษสำหรับผมนอกจากการกินแต่วันนี้ปีนี้เป็นปีใหม่ที่ผมรู้สึก happy และมีความสุขมากเพราะผมได้กลับมาอยู่บ้านแม่ก็ได้กลับมาด้วยนะฮะก่อนเดี๋ยวแม่จะต้องไปฉายรังสีอีกนะฮะอาการแม่ยังไม่ใช่ว่า หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเป็นโรคมะเร็งเนี่ยมันก็ต้อง รักษาดูแลเฝ้าระมัดระวังเดี๋ยวก็ต้องกลับไปฉายรังสีอีกแต่ว่า ก็เหมือนว่าช่วงปีใหม่โรงพยาบาลอะไรก็หยุดหมอแพทย์อะไรก็หยุดไม่เขาไม่ได้หยุดนะฮะแต่ว่าเขาก็ ให้กลับมาบ้านมาพักฟื้น นะฮะก็ได้กลับมาบ้านมาพักฟื้นก็ได้มาอยู่กับแม่อยู่กับพ่อ อยู่กับป้านะอานะฮะอยู่กับญาติพี่น้อง ถือว่าเป็นปีใหม่ที่ พิเศษจริงๆเป็นปีแรกนะฮะ คุ้นไหมอ่ะบรรยากาศแบบนี้อ่ะใส่ชุดแบบนี้แล้วมานั่งไลฟ์ได้อยู่ไหม ได้อยู่ไหมแม่ <laughs> บรรยากาศแบบนี้ได้อยู่ไหมแม่ ได้อยู่เนาะ เหมือนประธานบริษัทเลยเหรอ <laughs> นะฮะ สู้ๆนะครับทุกคนพรุ่งนี้ที่สดใสเรารอรอเราอยู่ ใช่นะฮะสู้ๆนะหนี้สินเราเราอยู่ <laughs> ทำงานกันต่อไปสวัสดีสวัสดีปีใหม่ค่ะมีคนโอ้โหยังไม่ปีใหม่เลยสวัสดีปีใหม่แล้วก็ขออนุญาตเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาไลฟ์อีกทีนึงหลังปีใหม่มาไลฟ์อีกทีนึงนะคะ ทุกคนขา <laughs> นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้หลังปีใหม่จะมาไลฟ์อีก นะฮะขออนุญาตสวัสดีปีใหม่วันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน นะฮะแต่วันนี้มาชวนคุยกันก่อนเป็นไงบ้างฮะจะสิ้นปีแล้วใช้ชีวิตคุ้มค่าไหมถามตัวเองดูให้เยอะๆนะครับว่าปีนี้ทั้งปีที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราคุ้มค่ากับการใช้ชีวิตไหม สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากมันพิเศษมาก สำหรับผมมีเรื่องตื่นเต้นมากมายไปหมดที่ผ่านเข้ามาทดสอบผมในปีนี้และผมคิดว่าผมทำทุกอย่างที่ควรจะทำอย่างดีที่สุดแล้วมันอาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับคนอื่นแต่มันดีที่สุดสำหรับผมเพราะฉะนั้น ชีวิตเป็นของผมผมจึงรู้สึกว่ามันเยี่ยมยอดมากนะฮะปีใหม่แล้วขอบคุณคนนู้นขอบคุณคนนี้ขอบคุณใครหลายๆคนที่อยู่รอบข้างแล้วเราและทำให้ชีวิตเราเติบโตขึ้นเจริญขึ้นมั่นคงขึ้นขอบคุณคนอื่นแล้วคนที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วย นะครับปีใหม่อย่าลืมขอบคุณตัวเองเราต้องขอบคุณตัวเองให้เยอะๆทุกคน คนอื่นนะครับอาจจะอยู่กับเราบางช่วงบางตอนเท่านั้นแต่มีเพียงแค่ตัวเราเท่านั้นที่อยู่กับเราเสมอ ไม่ว่ายามทุกข์ยามสุขหัวเราะร้องไห้ เศร้า มีความสุข กระโดดโลดเต้นหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ ตัวเราอยู่กับเราทุกชั่วโมงนะฮะทุกนาทีทุกวินาทีเราอยู่กับเราเสมอฉะนั้นขอบคุณคนอื่นนะหลายคนแล้วอย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยนะ ชมตัวเองบ้างปีใหม่เฮ้ยเก่งมากเลยนะผ่านมาได้ขนาดนี้ เอาชนะปัญหาชนะอุปสรรคโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเป็นปีที่หนักสำหรับใครหลายๆคนนะครับอยากให้กำลังใจคนที่ทำมาค้าขายคนที่ประสบปัญหา การขาดสภาพคล่องทางการเงินภาระค่าใช้จ่ายหนี้สินหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเข้ามาเพราะปัญหาสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรือโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดอะไรต่างๆที่มันเข้ามานะฮะ ให้กำลังใจตัวเองด้วยขอบคุณตัวเองว่าเอ้ยมึงจึ้งมากมึงเก่งมากที่มึงสามารถผ่านทุกอย่างมาและมึงยังมีลมหายใจอยู่ได้เพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่าไหร่ฮะน้องตะ นะฮะน้องตะไม่ตอบนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะมหาสวัสดีครับผมโอ้ยคนสวัสดีเยอะมากเลยพี่รัตนาพรเยี่ยมที่สุดค่ะพี่นัตตี้บอกว่าเอ้ามาแล้วมาแล้วค่ะ นะฮะไม่ติดการเทศเหรอครับไม่ติดฮะถ้าใครอยากให้ของขวัญปีใหม่พร้อมเพย์ได้นะฮะหลังเพจเลย <laughs> ตั้งกล้องไกลไปนี่มีคนบอกตั้งกล้องไกลไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะไกลเหรอ อ่าครั้งแรกนะฮะเดี๋ยวครั้งต่อไปจะขยับเข้าไปใกล้อีกนิดนึง อ่าแค่นี้ไม่ไกลแล้วฮะ ได้ไหม ได้อยู่ feel นี้ได้แล้วแหละ feel นี้ได้ ขอพรปีใหม่ ขอพรปีใหม่เอ่อตั้งแต่เป็นพระแล้วเนาะผมจะไม่ค่อยใช้ผมไม่ค่อยชอบคำว่าให้พรแต่แน่นอนว่าพรคือสิ่งที่คนหลายคนอยากได้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น ความปรารถนาดีนะฮะแต่เราจะไปติดติดกันกับคำว่าพรเยอะไปผมอยากให้เรา เปลี่ยนคำว่าจากการให้พรเป็นการส่งความปรารถนาดีต่อกันนะฮะ อยากให้เราส่งความปรารถนาดีความรู้สึกดีๆให้กับทุกคนที่อยู่รอบตัวเรานะฮะมันมีค่ามากกว่าพร คนทุกวันนี้ต้องการอะไรฮะต้องการกำลังใจนะฮะต้องการความรักความเมตตาความอาทรนะฮะให้พรก็ดีแหละแต่อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะฮะส่งความปรารถนาดีให้กันเยอะๆนะฮะ สาธุเก้าเก้าครับน้องโฟกน่ารักมากโฟกเมื่อไหร่จะได้เจอกันเนี่ย น้องโฟกมีแซวด้วยนะสาธุเก้าเก้า <laughs> โฟกอย่าแซวนะฮะ โฟกอย่าแซว ตอนเป็นพระแฮชแท็กอาจารย์หมออ้ำนะฮะพี่หมออ้ำพี่ชายที่น่ารักนะฮะเป็นพี่ชายแหละแต่ว่าติดชอบเรียกว่าอาจารย์นะฮะอาจารย์หมอก็เป็นคนที่น่ารัก นะฮะเป็นคนที่ ปีนี้ทั้งปีได้เรียนปริญญาเอกแบบที่ไม่จบก็เพราะอาจารย์หมออ้ำนะฮะขออภัยด้วยจริงๆที่ทำให้ผิดหวัง <laughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสน้องจะเอาค่าเทอมคืนนะฮะพี่หมอขออนุญาตเก็บหอมรอมริบก่อนนะฮะ สนุกสนานจริงๆเลยทั้งปี มองอะไรที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตให้เป็นเรื่องท้าทายนะฮะเป็นบททดสอบเป็นความสนุกอย่าไปมองว่ามันคือปัญหามันคือ มันคืออุปสรรคมันคืออะไรก็ตามแต่ที่เราทำให้เรารู้สึกว่านั่นมันคือสิ่งที่แย่สำหรับเราแน่นอนแหละว่าบางเรื่องมันแย่จริงๆแต่ผมอยากให้เราเปลี่ยนมุมมองว่าทุกอย่างที่เข้ามามันคือความท้าทาย นะฮะแล้วเราจะสนุกกับมันเราจะรู้สึกว่า ก็แล้วไงวะ <laughs> กูก็ผ่านมาได้เปล่าวะเออ กูถึงจะผ่านมาแบบทุลักทุเลผ่านมาแบบโอ้โหเกือบจะแบบถ้าเป็นแบบในสนามรบนี่ก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอดแต่ก็ยังผ่านมาได้นะฮะ นะฮะเป็นความท้าทาย เราจะเติบโตขึ้นได้ไม่ว่าจะทั้งทางด้านจิตใจแล้วก็ทางด้านร่างกายเราจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อเราได้ผ่านอะไรบางอย่างที่มันเป็นบททดสอบสำหรับเรา นะฮะไม่มีหรอกฮะชีวิตไม่เติบโตโดยที่ไม่ชีวิตไม่สามารถเติบโตได้โดยที่ไม่ผ่านอะไรเลยไม่มีทางนะฮะ คุณต้องผ่านอย่างน้อยคุณต้องผ่านกาลเวลาและกาลเวลานั่นแหละมันก็คือคือสิ่งหนึ่งโดยตัวของมันเองที่มันที่มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพื่อให้อะไรบางอย่างกับเราอย่าให้อะไรบางอย่าง ที่มันผ่านเข้ามาสู่ชีวิตเราสูญเปล่านะครับ อาจารย์หมออ้ำบอกว่าไม่เคยเสียดายค่าเทอมที่ให้เลยเพราะให้ด้วยใจดีใจที่มีน้องไพวันวันนี้เคารพในตัวตนเสมอ รักมากนะฮะ พี่หมออ้ำนี่ก็คือผู้มีพระคุณคนหนึ่งกับชีวิตเลยนะฮะ คอยหยิบยื่นสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้นะฮะก็ยังระลึกถึงอยู่ถึงเรียนไม่จบนะฮะแต่ก็ระลึกถึงอยู่ว่าที่จบปริญญาเอกได้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่จบยังไม่จบกล้าพูดที่เรียนปริญญาเอกได้ก็เพราะพี่หมออ้ำนั่นแหละฮะถ้าตัวเองเรียนก็ไม่มีปัญญาเรียนหรอกสภาพค่าเทอมขนาดนั้นเอาเงินที่ไหนไปเรียนฮะ <laughs> เป็นแสนนะฮะ ขออนุญาตปักหมุดนะฮะพี่หมออ้ำ ว่าจะไปทำหน้าที่คลินิกยังไม่ได้ไปสักทีเลยนะฮะเนี่ย <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดียังเอาผมบอกแล้วว่าผมยังจะไม่สวัสดีวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้สวัสดีมาเจอกันนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวตื่นเช้ามาไลฟ์เลยตื่นเช้ามาแล้วไลฟ์แรกส่งความปรารถนาดีให้กันสวัสดีปีใหม่ให้กัน ส่งพลังบวกนะครับจะส่งพยายามส่งพลังบวกให้กัน แต่ประเภทว่าบวกได้บวกเลยนี่ก็จะพยายามน้อยหน่อยนะฮะจะไม่พยายามเตะปากใครไม่เอานะฮะเพราะว่าเป็นคนไม่สู้คน นะ <laughs> จะไปเปิดค่ายมวยชื่อ เอ่อ อะไรดีอะ ค่ายมวยแม่ปอง <laughs> ไม่เตะใครนะผมเป็นคนไม่สู้คนผมเป็นคนไม่สู้คนเป็นคนที่ใช้ความรุนแรงไม่เป็นนะฮะเห็น แม่ปองมาวันแรกก็ขายของเลยทิศไพวันอย่ายอมทำน้ำพริกไพวันแข่งเลย มี product ที่จะทำนู่นนี่นั่นอยู่นะครับแต่ว่าขออุบไว้ก่อนยังไม่ทำตอนนี้ยังไม่แจ้งนะครับขอใช้ความสูงเนี่ยผมกลับมาบ้านผมไม่รับงานเลย ไม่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 น้องตาก็จะบอกว่าอาจารย์กลับบ้านครับอาจารย์อยากพักผ่อนแต่กันนั้นก็ยังมีหนึ่งงานนะฮะวันที่สี่ วันที่สี่เราจะไป ศูนย์เว็บป้าจันทบุรีเนาะอะไรคะพี่แป้ง ปีมา <laughs> มาชวนมาไปกินเท่ากับ เราก็เป็นคน สั่งมานั่นแหละนะฮะ <laughs> พี่แป้งวันนี้มีอะไรบ้างฮะ อ่าพี่แป้งมาฮะมาตรงนี้หน่อย พี่แป้งนี่ก็คือคนที่ดูแลแม่นะฮะเป็นพี่สาวที่ ที่รักมากคนหนึ่งนะฮะ พี่แป้งมานี่นะฮะเอาสภาพอย่างนี้แหละเราสดสด พี่แป้งทำอะไรให้กินฮะวันนี้ มานี่ฮะ <laughs> พี่อย่านั่งเก้าอี้น้องเดี๋ยวพี่น้องหัก <laughs> ทำอะไรให้กินฮะ
วันนี้มีกุ้งเผา
นี่นะฮะพี่แป้งก็คือ
มีไส้ย่าง
เป็นคนที่ดูแลแม่นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่ได้พี่แป้งคนหนึ่งถ้าผมจะขอบคุณใครในปีนี้ปีนี้ต้องขอบคุณพี่แป้ง ขอบคุณมากนะฮะที่ดูแลแม่แทน
ยินดีค่ะ โอ้ยสภาพพี่อย่างนี้เลยนะ
น่ารักนี่ไงพี่น้องกัน
วันหลังจะให้เข้าไลฟ์บอกหน่อยนะ
เหมือนไหมเหมือนกันไหม ความพี่น้อง <laughs> พี่น้องคือเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับพี่แป้งเขาเป็นลูกป้าอาลี นะฮะลูกสาวที่รักของป้าอาลีเขา
โอเค โอเคสวัสดีทุกคนนะคะ
ป้าอาลีถูกหวยไหมฮะงวดที่แล้ว
โต๊ดโต๊ด
<laughs> เอาป้าซื้อใต้ดินเหรอ
โอ้ยลืมไป
เอาไมค์คืนนะฮะ พี่แป้ง <laughs> คิดถึงป้าอาลีค่ะเดี๋ยวสักไลฟ์หนึ่งบางวันเดี๋ยวขอเอาป้าอาลีมาเข้าไลฟ์แม่เป็นไงบ้างฮะแม่มานี่หน่อย แม่มานี่หน่อยค่ะ แม่ขาแม่มาคุยกับแฟนคลับหน่อย มาแป๊บเดียวเร็วๆอย่าอาย เร็วๆมานี้ก่อน มานี่เร็วๆแป๊บเดียว สองนาทีเดี๋ยวเอาป้าอาลีไม่อยู่เอาป้าอารมณ์ไปก่อนนะฮะแม่มานั่งนี่ เอาติดไมค์ให้แม่หน่อย แม่เป็นไงบ้างฮะอ่ะเดี๋ยวเผื่อมีคน อยากเห็นหน้าแม่ แม่มานี่หน่อยค่ะ ไปเดินงานนาเชยวันไหนอีกคะคงไม่ได้ไปแล้วค่ะหนู ไม่ได้ไปแล้วครับวันนั้นไปไม่ยอมไปอ่ะ นี่นะฮะ แม่แม่โกนผมทำไมฮะแม่แม่บวชชีอยู่หรือว่าไงฮะแม่เธอมานี่อีกแม่เธอมา อ่ะเดี๋ยวหนูเอานี่ลง อ่ะแม่มาตรงนี้เห็นแม่ไหม นี่ นะฮะ แม่ดูจมไปไหม <laughs> แม่ดู ได้ป่ะอ่ะเดี๋ยวแม่นั่งก่อน เป็นไงบ้างฮะสุขภาพแม่ตอนนี้ เป็นไงบ้าง
ก็แข็งแรง
คุยกับลูกสิมองอะไรไม่ต้องไปมองเขา <laughs> แข็งแรงดีไหม เจ็บไหมเจ็บไหมแผลที่ผ่าตัดเป็นยังไงบ้างฮะรู้สึก
แข็ง มัน มันก็ยังเจ็บอยู่
ยังเจ็บเจ็บอยู่ นะฮะ แม่ต้องย้อมผมแล้วนะแม่ผมงอกนะ
ไม่ยอม
<laughs>
ไว้แบบธรรมชาติ
นะฮะมีคนบอกว่าสคสค่ะแม่เนี่ยมีคนสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณแม่ขอให้แข็งแรงไวๆคุณแม่สวัสดีค่ะแม่มาใช่ฮะแม่มา วันนี้กินอะไรบ้างฮะวันนี้ <laughs> แม่อย่าซุบซิบไม่ได้นะแม่ไลฟ์อยู่ <laughs> อ่ะให้พรปีใหม่กับคนที่ดูไลฟ์ลูกหน่อยสิ คุยกันเนี่ยเห็นไหม มีคนบอกว่าคุณแม่ต้องพักผ่อนมากๆค่ะ ทานยาพักผ่อนเยอะๆใช่แม่ยังต้องโปรแกรมแม่ยังเยอะนะแม่ต้องฉายแสงอีกอะไรอีก สู้ไหมคะ
สู้
สู้แม่สู้ทำไมถึงสู้ฮะ
อยากหาย
อยากหาย อยากบอกคนที่เป็นโรคอย่างนี้เหมือนเรายังไง
ก็เขา
แม่แม่มีเคล็ดลับยังไงแม่ถึงสู้ถึงผ่าตัดถึงอะไรมาได้แม่มีกำลังใจยังไง
ก็คือว่ากำลังใจคนรอบข้างจากลูก
เรา อืม
แล้วก็เราก็ต้องทำตัวให้จิตใจเข้มแข็ง
เราก็ต้องเข้มแข็ง
จ้าถึงจะสู้กับมันได้
เดี๋ยวสู้กับมันได้ คิดว่าจะเอาชนะมันได้ไหมคะ
ได้
ได้แม่มั่นใจ หนูก็มั่นใจว่าแม่จะต้องผ่านไปได้ด้วยดี นะคะ เงินสองแสนที่ให้ไปอยู่ไหนฮะ
ใช้หมดแล้ว
<laughs>
เดินทางกับรักษาหมดแล้ว
เดินทางแม่บอกว่าเดินทางแม่แก้มแดงมากใช่ครับแม่ดูดี นะแม่เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ดูดีอะไรเขาดูดี นะฮะเป็นคนที่ดูดี นะฮะ พ่อไปไหนฮะวันนี้
พ่อไปร้องลาคนอื่นแล้ว
<laughs> พ่อไม่เคยอยู่ด้วยนะฮะ
พ่อไม่เคยอยู่ด้วย
คิดยังไงที่พ่อไม่ค่อยจะมาดูแลเท่าไหร่ฮะ
ก็ไม่คิด
<laughs> แม่นินทาพ่อออกไลฟ์ไม่ได้นะแม่ต้องบอกว่าแม่พ่อดี พ่อดีไหมฮะพ่อเป็นผู้ชายที่ดีไหมฮะ
ดี
ดี <laughs> ตอนกลางวันแม่ไม่เห็นพูดอย่างนี้เลยทำไมทำไมตอนนี้แม่ <laughs> อ่าโอเคแล้วให้แม่ไปพักผ่อนนะฮะให้แม่พักผ่อน ให้แม่ผ่อนมากๆนะอ่ะค่อยๆลุกค่ะ อือนี่ นะฮะให้จะให้พักผ่อนก็ไม่ค่อยจะพักผ่อน ไม่ค่อยจะอยู่เฉยๆนะฮะชอบเดินนะฮะเดินทั้งวัน นี่ อ่ะแม่ไปพักแล้วเราก็มาคุยกันกี่นาทีแล้วฮะ กี่นาที <laughs> กินกินกันได้เลยนะพี่แป้งไม่ต้องรอเดี๋ยวเดี๋ยวหนูตามไป แข็งแรงแข็งแรงนะคะแม่สดใสแข็งแรง สวัสดีครับแม่ยายเอ้า <laughs> สวัสดีแม่ยายแล้วหนึ่ง แม่สู้ๆนะคะ โอ้แม่มีคนให้กำลังใจน้องดูผอมลงผอมลงเท่ากับอ้วนขึ้นค่ะพี่นัตตี้ ผอมไหม ไม่ผอมนะเอาอะไรมาผอมเนี่ย
พี่นัตตี้มาเที่ยวจันทร์ไหม
พี่นัตตี้ฮะใส่แว่นด้วยฮะ ก่อนจะชมว่าผอมลงพี่นัตตี้ควรใส่แว่นนะฮะ ผอมอะไรฮะเดี๋ยววันนี้ก็ไปกินอะไร หมูหัน <laughs> ทะเลย่าง แต่ละเมนูเอาอะไรมาผอมนะฮะหมูหันทะเลย่างนะฮะ ฮะ ไส้ย่างเดี๋ยวถ่ายให้ดูเราจะถ่ายยั่วนะฮะถ่ายจึ้งๆถ่ายยั่ว วิธีการใส่ชุดแล้วให้ดูผอมคือใส่รัดๆนิดนึงเสื้อยืดจะดูจะดูผอมนะฮะ เนี่ย how to การใส่เสื้อผ้านะฮะ กำลังใจแม่เยอะมาก ใช่ครับกำลังใจแม่เยอะ นะฮะอ่ะ ก็ หนูเนี่ยมันจะเป็นภาษาแถวบ้านนะฮะก็จะใช้กันไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง โอ้โหมันมาก
โอ้โหเบ่งดังมาก
<laughs> อันนี้คือคาราโอเกะหรือว่ามาทั้งรถแห่เลยฮะ
นู่น
รถแห่รถแห่ขวามือคาราโอเกะเราอยู่ซ้ายมือ
มีมีทั้งคาราโอเกะมีทั้งรถแห่เลยนะ
บ้านนอกเราไม่ธรรมดานะ
คืน คืนนี้ก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วฮะโยกทั้งคืน <laughs> ก็โยกไปเลยสินะฮะ
เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นนะ
อย่า
ท่านมหาได้รับส้มโอหรือยัง
แม่ขอร้องอย่าไปเลยลูก
ไม่ไปไป
อยู่บ้านเราเถอะอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เดี๋ยวไปแล้วกลับมาไม่ครบส่วนแล้วแม่จะร้องไห้
ไม่
How to แต่งตัวแล้วหนึ่ง
เมื่อกี้เห็นสาวๆแต่งตัวมาขอถ่ายรูปใช่ไหม
ยี่สิบนาทีค่ะ
สาวๆมา โอ้ เดี๋ยวหูหด
ดูผอมขึ้นมากเลย <laughs> มีคนมีคนบอกว่าดูผอมขึ้นมากเลย ขอดูน้องชาดำมะลิหน่อยค่ะไม่เห็นนานแล้วคิดถึงอาชาดำมาหน่อยสิ อยู่หมดนะฮะชบงชบาก็มาอยู่ด้วยกันหมดนะน้องมงน้องแมว นะฮะอยู่ด้วยกันหมดเสื้อน่ารักเสื้อโปโลใช่ไหม เป็นหมีอะไม่รู้ซื้อมา ซื้อเยอะมากนะฮะวันนี้ก็เอาไปไปซักประมาณสองกระสอบใหญ่ๆนะฮะเสื้อผ้า <laughs> นี่อ่ะชาดามสวัสดีปีใหม่พี่ๆเขาหน่อยลูก สวัสดีปีใหม่หน่อย เดี๋ยว สวัสดีปีใหม่ที่ลูกอยู่ตรงนู้นนี่ตาไปไปมองตรงไปอยู่นู้นน้องจะได้มองนู้น ชาดามจะเต้นบ้า รอฟังท่านมหาสอนค่ะเอ้า <laughs> ไม่ใช่พระแล้วไม่ต้องสอนแล้วมั้ง นะฮะ นี่ จึงมาก ก็ปีใหม่นะฮะก็สนุกสนานกันไปตาม วัยรุ่นวัยรุ่นอันนี้น้องอะไรฮะ อันนี้น้องโอเลี้ยงนะโอเลี้ยงนี่จะเป็นรุ่นแรกๆที่เลี้ยงมาเลยกับน้องนโม ยังอยู่หมดนะฮะน้องยังอยู่ทุกตัวตอนนี้มีที่บ้านมีหมาอยู่สี่ตัว นี่ฮะโอเลี้ยงน่ารัก นะฮะ น่ารักไหมน่ารักไหม โอเลี้ยงโอเลี้ยงหอมก่อน
มีมีคนถามว่ารับลูกรับลูกสะใภ้ไว้ดูแลแม่ไหม
ใครคะ
มีคนถามมา
<laughs>
รับลูกสะใภ้ไว้ดูแลแม่ไหม
ได้
ปอนปอน
ถ้าถ้าพร้อมดูแลหนี้สินให้เรานะฮะ น้องนโมตัวใหญ่มากเลยนโมอุ้มไม่ไหว
คุณแม่แข็งแรงแข็งแรงก็มีแต่คนพูดถึงคุณแม่ทั้งนั้นเลยน่ารักจัง
มาอันนี้ มาลีมาลีนี่เป็นตัวเมียตัวเดียวนะฮะเป็นผู้หญิงตัวเดียวที่อยู่กับเรา
พี่โม
นี่ฮะ
มาเร็ว
น่ารักไหมฮะ
โมไปเร็วมานอนกันเร็วไปโมไปเข้าห้องเร็ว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 โมไป
มาลี น่ารักนะฮะ
พี่โม
นี่โอเคเดี๋ยวจะไปกินอะไรแล้วนะฮะอ่ะ ก็จะลาทุกคนทุกท่านไปก่อนเลยก็แล้วกัน นะฮะมีความสุขมากๆนะครับทุกคน อย่าเครียด อย่าทุกข์นะฮะให้มีความสุขเข้าไว้ขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยกำลังใจ ให้ดีนะฮะถึงจะสึกแล้วผมก็ยังเป็นคนพุทธเป็นพุทธบริษัทเป็นอุบาสก ก็ยังศรัทธา มั่นคงในคำสอนของพระพุทธเจ้านะฮะ จิตตังทันตังสุขาวหังนะฮะใจที่รักษาดีแล้วนำความสุขมาให้ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพใจสุขภาพกายของตัวเองให้แข็งแรงสดใสให้ดีนะครับให้พยายามผ่านทุกอย่างไปได้ ด้วยกำลังใจเท่าที่มี นะฮะ ขอให้ทุกคนมีความเข้มแข็งที่มากขึ้นในปีใหม่เติบโตขึ้นพร้อมกับความเข้มแข็ง ที่มากขึ้นนะฮะค่อยๆไปไปเร็วไม่ได้ก็ค่อยๆไปไปตามอัตภาพ ไปตามกำลังเท่าที่มีนะฮะ วิ่งได้วิ่ง นะฮะวิ่งไม่ได้ก็เดิน นะฮะเดินไม่ไหวก็หยุดพัก นะฮะ ทำตามที่เราคิดว่าเราควรทำและทุกสิ่งที่ทำนั้นไม่ใช่เพื่อใครอื่นเพื่อตัวเราเอง เพื่อคนที่เรารักนะฮะ เวลาเรามีความสุข คนที่พร้อมจะมีความสุขกับเรามีเยอะ นะครับแต่เวลาที่เรามีความทุกข์คนที่พร้อมจะ ปรับทุกข์กับเรามีไม่มากนะฮะอันนี้ในฐานะที่ผมผ่านมาผม ผมก็ได้สัจธรรมอะไรบางอย่างที่มันสอนเรา ฉะนั้น เวลามีความสุขอย่าลืมนึกถึง ใครก็ตามที่มีส่วนทำให้เราได้รับความสุขอันนั้น นะครับแล้วก็เวลามีความทุกข์ ก็ขอให้ มีความเข้มแข็งที่มากพอที่จะจัดการกับความทุกข์ที่เกิดขึ้น กับตัวเองได้นะครับใช้ชีวิตให้ความมีความสุขครับชีวิตเรามันสั้น แป๊บเดียวก็ถึงวันปีใหม่อีกแล้วนะครับเราทุกคนกำลังจะแก่ขึ้นอีกหนึ่งปี นะครับความแก่ขึ้นนะมันอาจจะหมายถึงความหวังที่มันจะ ที่มันจะมีอะไรที่มันที่มันดีๆที่มันจะเข้ามานะครับ เหมือนกับคำว่าปีใหม่ผมชอบคำว่าปีใหม่ในแง่เดียวว่าผมชอบคำว่าใหม่ นะฮะชีวิตมันดูมีความหวังเพราะมันมีคำว่าใหม่รออยู่ นะครับมันมีคำว่าใหม่รออยู่ผมเองก็ พยายามบอกตัวเองอย่างนี้เหมือนกันว่ายังมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆอีกเยอะที่รอเราอยู่ที่รอให้เราไปพบมันอยู่ที่เราให้เราไปเจอมันอยู่นะฮะฉะนั้นวันนี้มันอาจจะยังไม่ ไม่ถึงในสิ่งนั้นที่เราคาดหวังแต่ผมมั่นใจว่าถ้าเรา เดินทางไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราจะต้องถึงหรือเราจะต้องพบกับอะไรบางอย่างที่ที่เราต้องการและที่เราปรารถนาเหมือนตอนนี้ที่ผมได้พบอะไรบางอย่างและผมคิดว่า นี่แหละคือสิ่งที่ผมที่ผมได้ทำเพื่อตัวผมเองเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่รักได้กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่นะครับการสึกจากความเป็นพระไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีความทุกข์เพิ่มขึ้นมันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมผมผมตัดสินใจผิดผมเลือกทางผิด นะฮะ ผมไม่เคยเสียใจหรือผิดหวังกับอะไรก็ตามที่ผมได้เลือกเพราะทุกสิ่งที่ผมเลือกถ้าผมได้เลือกด้วยตัวเองนั่นคือ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมเพราะผมเลือกเอง นะฮะมันอาจจะไม่โอเคสำหรับใครก็แล้วแต่ละฮะแต่ผมมีความสุข นะฮะยังไม่สวัสดีปีใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสวัสดีกันอ้าววันนี้แค่นี้ก่อนจึ้งจึ้งเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูไปกินหมูหันกับพี่แป้งดีกว่าน้องตะไปกินหมูหันกันไปกินซีฟู้ดกันเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับสนุกให้เต็มที่วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนทุกท่าน เจอกันพรุ่งนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ